เจ้าหน้าที่เก็บวัตถุระเบิดและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ใช้เครื่องสแกนโลหะปูพรมค้นหาวัตถุระเบิดบริเวณสวนสนที่ทำการอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่หลังจากได้รับรายงานว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุสารภาพนำวัตถุระเบิดบรรจุกระป๋องมาฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่อีกหนึ่งลูกค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหาหลายชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมจนกระทั่งไปพบวัตถุต้องสงสัยนี่ค่ะฝังทรายอยู่ใต้ต้นสนขนาดใหญ่จึงทำการเก็บกู้พบวัตถุระเบิดลักษณะเดียวกันกับที่พบในจังหวัดพังงา ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาตามคำให้การของผู้ต้องหาค่ะที่ระบุว่าวางวัตถุต้องสงสัยไว้ในพื้นที่สามจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดภูเก็ตที่ลานจอดรถสนามบินภูเก็ตหนึ่งจุดหาดป่าตองสองจุดหาดสุรินทร์สองจุดแหลมพรหมเทพหนึ่งจุดรวมแล้วเฉพาะจังหวัดภูเก็ตห้าจุดด้วยกันค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับก็มีที่ลานประติมากรรมไม้มหาดตัวเมืองกระบี่หนึ่งจุดครับบริเวณป้ายสวนสนลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีสองจุด และที่ย่านแหล่งท่องเที่ยวอ่าวนางอีกสองจุดก็รวมแล้วห้าจุดด้วยกันนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังไปพบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งคันจอดทิ้งเอาไว้ที่มัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ด้วยส่วนที่จังหวัดพังงานะครับไปพบวัตถุต้องสงสัยที่หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาหนึ่งจุดและจุดชมวิวสะพานสารสินอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าไล่เรียงเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นจากด่านสภ.เมืองพังงาครับไปตรวจค้นรถยนต์ต้องสงสัยที่พยายามจะขับหลีกเลี่ยงด่านตรวจครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมอ่าขออภัย ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาพอไปตรวจค้นเนี่ยไปพบวัตถุต้องสงสัยครับเป็นชิ้นส่วนประกอบระเบิดภายในรถ คล้ายกับที่ใช้ก่อเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยควบคุมตัวชายสองคนเป็นชาวจังหวัดปัตตานีไปสืบสวนสอบสวนจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่ารถยนต์คันนี้ครับเดินทางมาจากบ้านสกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาผ่านจังหวัดกระบี่พังงาและจังหวัดภูเก็ตครับตระเวนไปตามจุดต่างๆแล้วก็มีการนำวัตถุระเบิดเนี่ยเอาไปวางเอาไว้นะครับ
ขณะที่พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่าจากการขยายผลสามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการเพิ่มได้อีกสามคนค่ะการจับกุมไปจับกุมได้ที่จังหวัดปัตตานีทางคนที่ถูกจับตัวเนี่ยเขารับสารภาพนะคะว่ามีการสั่งการจากแกนนำให้ก่อเหตุในพื้นที่เศรษฐกิจฝั่งอันดามันเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ไม่ได้มุ่งหวังทำลายชีวิตหรือทรัพย์แต่ต้องการสร้างสถานการณ์ปั่นป่วน เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ตำรวจประจำด่านท่าฉัตรไชยจังหวัดภูเก็ตเพิ่มความเข้มงวดค่ะ มีการตรวจค้นรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผ่านเข้าออก โดยเฉพาะรถที่มาจากต่างจังหวัดและผู้ขับขี่ที่มีลักษณะท่าทางผิดสังเกต เจ้าหน้าที่ก็จะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นมากยิ่งขึ้น รวมทั้งฝ่ายความมั่นคงได้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากขึ้นอีกด้วยค่ะ